ตอนที่372ไร้ยางอาย โจเหลียนเอ๋อวิ่งไปที่สวนหลังบ้านโดยไม่สนใจอันใดทั้งนั้นเซียวจิงเฉินกำลังหันหลังให้นางบัดนี้เขากำลังยืนเอามือไพล่หลังพลางสายตาทอดมองไปยังแปลงผักเบื้องหน้าโจเหลียนเอ๋อเห็นเพียงแค่แผ่นหลังของเขาทว่าเพียงแค่นี้ก็ทำให้นางตื้นตันจนแทบน้ำตาไหลออกมาอยู่แล้ว เมื่อนึกถึงความทรมานในช่วงหลายวันมานี้ของตนเองโจเหลียนเอ๋อจึงดึงความกล้าของตนเองออกมาแล้วพุ่งเข้าไปหาเซียวจิงเฉินทันใด ในขณะที่นางกำลังจะไปถึงตัวเซียวจิงเฉินอยู่ๆเบื้องหน้าก็ปรากฏแสงสีเงินสว่างวาบเมื่อรู้สึกตัวอีกคราคมดาบก็มาจ่ออยู่ที่ลำคอของนางแล้ว ติงรุยเอ่ยเตือนด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกเจ้าเป็นผู้ใดถอยไปประเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นก็อย่ามาโทษว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน โจเหลียนเอ๋อตื่นตกใจหน้าซีดเผือดแข้งขาของนางอ่อนยวบทันใด ทว่าบัดนี้คนในใจของนางอยู่ห่างไม่ถึงหนึ่งจั้งด้วยซ้ำ ดังนั้นโจเหลียนเอ๋อจึงดึงความกล้าของตนเองออกมาแล้วตะโกนใส่แผ่นหลังนั้นว่าเซียวเหยียข้าน้อยมีนามว่าโจเหลียนเอ๋อเป็นสหายสนิทของอารวนราตรีนั้นที่ไฟไหม้บ้านของนางท่านอุ้มอารวนมาที่บ้านของข้าน้อยคนที่ช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นางคือข้าน้อยเอง เซียวเหยียพอจำได้หรือไม่เจ้าคะ เซียวจิงเฉินไม่หันหน้ามามองนางเลยสักนิดราวกับเขาไม่เข้าใจคำเอ่ยของนางอย่างไรอย่างนั้น เมื่อโจเหลียนเอ๋อเห็นว่าเขาไม่ตอบสนองจึงอดโมโหขึ้นมาไม่ได้ นางจึงเอ่ยเสียงดังกว่าเดิมว่าเซียวเหยียท่านหันมามองข้าน้อยสักหน่อยได้หรือไม่ค่ะข้าน้อยรักท่าน หลินรวนได้ยินประโยคสุดท้ายนี้พอดิบพอดีโจเหลียนเอ๋อผู้นี้ทำเกินไปแล้วจริง ฮ่าฮ่า เพียงแค่เซียวจิงเฉินไม่หันหน้ามามองนางก็สามารถบอกทุกอย่างได้ชัดเจนแล้วทว่านางยังกล้าโผงผางเอ่ยแบบนั้นออกมาอยู่อีก โชคดีที่ในบ้านของตนไม่มีคนนอกไม่เช่นนั้นต่อไปชาวบ้านจะเอ่ยถึงตระกูลโจในทางที่เสียหายอย่างไรบ้าง ก่อนหน้านี้หลินหรวนคิดว่าโจเหลียนเอ๋อเป็นหญิงสาวที่รู้ความแต่หลังจากที่ทราบว่านางชอบพอเซียวจิงเฉินความประทับใจที่หลินหรวนมีต่อโจเหลียนเอ๋อก็เปลี่ยนไปมากนัก เดิมทีนางคิดว่าการที่โจเหลียนเอ๋อตกหลุมรักเซียวจิงเฉินไม่ใช่เรื่องผิด ดังนั้นแรกเริ่มเดิมทีนางถึงได้ช่วยโจเหลียนเอ๋อหาข้อมูลเกี่ยวกับเซียวจิงเฉิน ทว่าบัดนี้นางไม่อาจยอมรับการกระทำของโจเหลียนเอ๋อได้อย่างแท้จริงโจเหลียนเอ๋อกล้าละเลยคนในครอบครัวเพื่อทำตามความต้องการของตนเอง หากการกระทำของโจเหลียนเอ๋อถูกแพร่งพรายออกไปไม่ใช่แค่ครอบครัวโจของนางที่จะเดือดร้อนทว่าตระกูลโจที่อยู่ในหมู่บ้านตระกูลหลินก็จะลำบากไปด้วย เพราะนางแซ่โจการกระทำและคำเอ่ยของนางเมื่อครู่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อชื่อเสียงของตระกูลโจ เมื่อถึงเวลานั้นสตรีในตระกูลโจทุกคนก็จะโดนดูถูกส่งผลกระทบโดยตรงต่อการออกเรือน เดิมทีสถานะของสตรีในยุคโบราณก็ต่ำต้อยมากอยู่แล้วหากเสื่อมเสียชื่อเสียงแม้ว่าจะแต่งเข้าไปในครอบครัวที่มีฐานะต่ำกว่าแต่พวกนางจะไม่ได้รับความเคารพจากบ้านสามีอย่างแน่นอน นี่ก็คือหลักการที่ว่าหนึ่งคนร่วงทุกคนล่มหนึ่งคนรุ่งโรจน์ทุกคนเจริญ โจเหลียนเอ๋อผู้นี้เป็นหญิงสาวชาวบ้านทั้งยังถูกปลูกฝังค่านิยมของคนในยุคโบราณมาตั้งแต่ยังเยาว์ นางจะไม่ทราบถึงหลักการนี้ได้อย่างไร การกระทำของนางในวันนี้เป็นเพราะความเห็นแก่ตัวล้วน ฮ่าฮ่า หลินหรวนยอมรับว่าตนเองไม่ใช่แม่พระแต่นางก็ยังพอมีเกียรติอยู่บ้าง นางไม่มีทางทำเรื่องที่ทำร้ายผู้อื่นเช่นนี้เป็นแน่ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่ถูกทำร้ายยังเป็นคนสายเลือดเดียวกันอีกด้วย ดังนั้นบัดนี้นางจึงไม่ชอบพฤติกรรมของโจเหลียนเอ๋อมากที่สุด นางไม่อยากให้โจเหลียนเอ๋อทำตัวไร้ยางอายอีกต่อไป ดังนั้นหลินหรวนจึงเดินเข้าไปหาโจเหลียนเอ๋อเพราะอยากลากตัวนางออกมาทว่าทันใดนั้นเซียวจิงเฉินก็หันหน้ากลับมาพอดีเขากวาดตามองโจเหลียนเอ๋อด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะค่อยๆเปิดปากเอ่ยออกมาสามคำไร้ยางอาย เดิมที่โจเหลียนเอ๋อคิดว่าการที่เขาหันหน้ากลับมาเป็นเพราะเขาหวั่นไหวกับนาง ดังนั้นนางจึงตั้งตารอด้วยความดีใจทว่าผลลัพธ์กลับได้เห็นท่าทีไร้ความรู้สึกไหนจะคำเอ่ยสามคำที่ทิ่มแทงใจนั่นอีก แต่นางก็ยังไม่ยอมพ่ายแพ้ นางคิดถึงเขามากมายเพียงนี้นางไม่อาจปล่อยวางลงได้แม้ว่าจะโดนเขาเหยียบย่ำนางก็เต็มใจ ด้วยเหตุนี้โจเหลียนเอ๋อจึงกระทำการอันอุกอาจออกมา นางรวบรวมความกล้าที่มีทั้งหมดผลักติ่งรุยออกแล้ววิ่งเข้าไปหาเซียวจิงเฉินปากก็เอ่ยออกมาว่าเซียวเหยียข้าชอบท่านข้าชอบท่านมานานแล้วเพคะ ด้วยระดับฝีมือของเซียวจิงเฉินไหนเลยหญิงสาวชาวบ้านจะสามารถเข้าใกล้เขาได้ง่าย ฮ่าฮ่า ตอนที่นางวิ่งผ่านติ่งรุยเข้ามาเซียวจิงเฉินก็เริ่มเคลื่อนไหวทันใดแม้แต่หลินหรวนก็ยังมองไม่ออกว่าเขาเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดเพียงชั่วพริบตาเดียวคอของโจเหลียนเอ๋อก็เข้าไปอยู่ในมือเซียวจิงเฉินเป็นที่เรียบร้อย เซียวจิงเฉินเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเย้ยหยันสตรีที่เพ้อฝันคิดจะเป็นหงส์ข้าเห็นมานักต่อนักแล้วเจ้าไปเอาความกล้าเช่นนี้มาจากที่ใดกัน โจเหลียนเอ๋อรู้สึกราวกับถูกคีมเหล็กรัดคอนางแทบจะหักอยู่แล้วทั้งยังหายใจไม่ออกอีกด้วยความกลัวค่อยๆแผ่เข้ามาปกคลุมนางเริ่มดีดดิ้นแต่ไม่ว่านางจะดีดดิ้นอย่างไรก็ไม่อาจหลุดพ้นจากเงื้อมมือของเซียวจิงเฉินได้ หลินหรวนกลัวว่าเซียวจิงเฉินจะฆ่าโจเหลียนเอ๋อตายจริงๆด้วยฐานะของเขาการฆ่าหญิงสาวชาวบ้านผู้หนึ่งตายแทบไม่ต่างอันใดกับการฆ่ามดตัวหนึ่งเขาไม่ต้องรับผิดชอบอันใดเลยด้วยซ้ำแม้ว่านางจะไม่ชอบที่โจเหลียนเอ๋อเห็นแก่ตัวแต่นางก็ไม่อยากให้โจเหลียนเอ๋อต้องตายด้วยเหตุนี้นางจึงเข้าไปขวางเอาไว้ท่านอ๋องท่านช่วยเห็นแก่หน้าข้าสักคราเถิดได้โปรดไว้ชีวิตนางด้วย นางก็แค่ชมชอบท่านเท่านั้น ท่านได้โปรดละเว้นนางด้วยเพคะ เซียวจิงเฉินหันหน้ามามองหลินหรวนพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าเพียงแค่ครานี้คราเดียวเท่านั้น หลินหรวนรีบยกมือขึ้นคารวะขอบพระทัยในความเมตตาของท่านอ๋องเพคะ เซียวจิงเฉินปล่อยมือออกแล้วโยนโจเหลียนเอ๋อที่เกือบจะสลบลงไปบนพื้นจากนั้นก็หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาแล้วเช็ดมือของตนเองก่อนจะโยนผ้าเช็ดหน้าที่ทำมาจากผ้าเนื้อดีไปข้างกายโจเหลียนเอ๋อด้วยความรังเกียจ โจเหลียนเอ๋อนอนไออยู่บนพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรงดังนั้นหลินหรวนจึงโค้งกายลงไปพยุงนางขึ้นมา ในขณะเดียวกันยายเฒ่าเถากับป้าโจก็มาถึงสวนหลังบ้านพอดี พอเห็นสีหน้าหวาดกลัวและรอยช้ำที่คอของโจเหลียนเอ๋อแล้ว นางจึงตื่นตกใจจนวิญญาณแทบจะหลุดออกจากร่าง หลินหรวนรีบส่งสายตาให้ป้าโจหลังจากส่งโจเหลียนเอ๋อให้นางแล้วจึงบอกให้นางรีบพาโจเหลียนเอ๋อออกไปก่อน แม้ว่าภายในใจของป้าโจจะรู้สึกสงสัยต่างๆนานาแต่นางก็ไม่ได้เอ่ยถามอันใดออกมา นางทราบดีว่าเซียวจิงเฉินมีฐานะสูงศักดิ์ ดังนั้นนางจึงไม่กล้าเอ่ยอันใดต่อหน้าเขาประเดี๋ยวหลินหรวนจะต้องมาอธิบายให้ตนฟังอย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้ป้าโจจึงพาโจเหลียนเอ๋อออกมาโดยไม่ปริปากเอ่ยอันใดสักคำหลินหรวนรีบขอโทษเซียวจิงเฉินทันใดขออภัยอ๋องเซียวด้วยพี่สาวของหม่อมฉันค่อนข้างเสียมารยาทนางรบกวนท่านแล้วท่านอย่าเก็บไปใส่ใจเลยนะเพคะ เซียวจิงเฉินไม่อยากเอ่ยถึงเรื่องนี้อีก ดังนั้นเขาจึงเอ่ยออกมาด้วยสีหน้ามืดมนว่าเรื่องมันหวานข้าจะถวายฎีกาตามความจริงเจ้าแค่รอฟังข่าวก็พอข้ายังมีธุระต้องไปจัดการขอตัวก่อน หลินหรวนรีบเอ่ยห้ามทันใดช้าก่อนท่านอ๋องหม่อมฉันมีเรื่องจะปรึกษาอีกสักหน่อยเพคะ เซียวจิงเฉินหันหน้ากลับมามองนางเรื่องยุติความร่วมมือทางการค้าใช่หรือไม่ หลินหรวนพยักหน้ารับเบาๆหม่อมฉันไม่ทราบว่าหุ้นส่วนไปอยู่กับท่านเซียวได้อย่างไรแต่ช่วย ไม่ได้หลินหรวนยังเอ่ยไม่ทันจบเซียวจิงเฉินก็ปฏิเสธเสียแล้วร้านค้าของเจ้าไม่เลวเลยข้าชื่นชอบไม่น้อยอีกอย่างเจ้าคิดว่าฐานะของข้ายังไม่ยิ่งใหญ่พออีกหรือเจ้าเพียงตั้งใจทำการค้าต่อไปก็พอ หากมีเรื่องอันใดก็แค่ประกาศชื่อของข้าออกไปเช่นนี้แม้ว่าเจ้าจะขยายร้านสาขาไปทั่วทั้งราชวงศ์ต้าโจวก็ไม่มีผู้ใดกล้ามาสร้างปัญหาให้เจ้าอย่างแน่นอน